สวัสดีครับผมครับคุยกับ Google Slide ครั้งนะครับ กับการใช้งานง่ายๆนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรามาดูที่ในส่วนเมนูไฟล์นะครับ ในเมนูไฟล์ประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของการแชร์ แชร์คือการที่ทำให้ทุกคนสามารถใช้งาน Google Slide ร่วมกันได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการปรับเปลี่ยนการแก้ไขนะครับเราลองคลิกคำว่าแชร์ดูครับ พอเราคลิกคำว่าแชร์นะครับ ก็จะมีการกำหนดสิทธิ์นะครับว่าเราจะกำหนดสิทธิ์ให้ใครบ้างนะครับ อย่างเช่น การกำหนดสิทธิ์แบบนี้นะครับ แบบไม่จำกัด หรือว่าทุกคนที่รับลิงก์นะครับ เราก็กำหนดเข้าไป แล้วก็จากนั้นนะครับทำการคลิกนะครับ คัดลอก ตัวลิงก์นะฮะ เพื่อจะให้กับผู้ใช้นะครับ ที่จะสามารถเข้ามาใช้ในการกำหนดรูปแบบของ Google Google Slide เราได้นะครับ จากนั้นกดกดคำว่าเสร็จสิ้นนะครับ ต่อมาครับเมนูต่อมาเมนูเกี่ยวกับเรื่องการใหม่นะครับ ใหม่นี่คือการสร้างไฟล์ใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างไฟล์จากการนำเสนอใหม่ การสร้างไฟล์เอกสารนะครับ Spreadsheet นะครับ หรือว่าเกี่ยวกับฟอร์ม การวาดภาพนะครับ ก็คือการสร้างไฟล์ใหม่ทั้งหมด ไม่เกี่ยวกับสไลด์ที่เราทำงานตรงนี้นะครับ การเปิดคือการเปิดสไลด์นะครับ ก็คือสไลด์ที่เรามีอยู่มีสไลด์ที่ไหนบ้าง เราสามารถทำการเปิดไฟล์เปิดสไลด์ขึ้นมาได้นะครับ จากนั้นนะครับเราเข้าไปต่อในเรื่องของการนำเข้าสไลด์นะครับ ก็คือถ้าเรามีสไลด์อยู่ที่สไลด์อื่นนะครับ เราสามารถนำเข้าสไลด์ได้ตัวอย่างเช่นนะครับ คลิกที่การนำเข้าสไลด์นะครับ ก็จะปรากฏสไลด์ที่เราเคยสร้างหรือสไลด์ที่เราเคยแชร์นะครับ เราลองคลิกที่สไลด์ทำการดูครับ คลิกเข้าไปแล้วเลือกครับ เลือก คราวนี้ในการทำงานของสไลด์นะครับ เราสามารถเลือกสไลด์นะครับ แล้วก็นำเข้าได้เลยนะครับเราก็ได้สไลด์ขึ้นมาที่เรานำเข้าเข้ามานะครับ นี่คือการนำเข้าสไลด์นะครับ จากนั้นนะครับไปที่การทำสำเนานะครับ การทำสำเนานะครับ เราสามารถทำสำเนาได้หลายรูปแบบนะครับ รูปแบบแรกคือทำทั้งทั้งทั้งหมดนะฮะสมมติว่าด้วยกันมีด้วยกันสี่สไลด์ ในการทำสำเนาคือเราสามารถทำสำเนาทั้งสี่สไลด์ได้ หรือ เราจะทำแค่หนึ่งสไลด์ก็ได้นะครับ อย่างเช่นเราเลือกที่สไลด์นี้นะครับ เราต้องการทำสำเนาคลิกเข้าไปครับ ไปที่ทำสำเนาแล้วก็ไปที่สไลด์ที่เลือกครับ คลิกเข้าไป เราสามารถตั้งชื่อสไลด์นะครับกำหนดไดรฟ์ที่เราจะไปกับปรากฏนะครับ อ่าอย่างเช่นเราบอกว่าเรามีไดรฟ์ของฉันเราต้องการสร้างโฟลเดอร์ที่จะเก็บสไลด์นี้ก็ได้นะครับ แล้วเราก็เลือกโฟลเดอร์นั้นนะครับ แล้วก็ทำการคลิกทำสำเนา นะครับ รอสักหน่อยนะครับ สักพักเห็นไหมครับ เราก็จะปรากฏนะครับสำเนาที่เราทำขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ที่เราเลือกแค่หนึ่งสไลด์นะครับ นี่คือวิธีการทำสำเนานะครับ แบบง่ายๆนะครับ ต่อไปครับไปที่คำว่าอีเมล อีเมลคือการส่งเมลนะครับ ส่งสไลด์นี้ให้กับคนอื่นนะครับ โดยการกำหนดอีเมล address นะครับ ตรงนี้นักศึกษาไปทำดูนะครับ การดาวน์โหลดนะครับ การดาวน์โหลดก็คือการนำสไลด์ไปใช้งานนะครับ ดาวน์โหลดในรูปแบบของ PowerPoint ก็ได้ รูปแบบของสไลด์ที่เป็นนามสกุลทั่วๆไปได้หมดนะครับ ไม่ว่าเป็น พี ดี เอฟ ไฟล์ เป็น Text ไฟล์นะครับ เป็นภาพก็ได้นะครับ นี่คือการดาวน์โหลดนะครับทำให้ใช้แบบออฟไลน์ก็คือในกรณีที่เราต้องการสไลด์นี้นะครับ ไม่ต้องการออนไลน์ เราก็สามารถทำแบบออฟไลน์ได้นะครับ ประวัติเวอร์ชันก็คือเป็นเวอร์ชันของ Google Slide นะครับ การเปลี่ยนชื่อนะครับ เมื่อเราคลิกที่การเปลี่ยนชื่อปุ๊บนะครับ มันจะโฟกัสที่ชื่อของสไลด์นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อตรงนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปเลยครับ ในเรื่องของการเปลี่ยนชื่อการย้าย การย้ายสไลด์นะครับ การเพิ่มไปในส่วนของ Google Slide นะครับ การย้ายคือย้ายออกจากโฟลเดอร์ที่เรากำหนดนะครับ การเพิ่มเข้าไปในไดรฟ์คือเราสามารถกำหนดไดรฟ์ว่าจะกลับไปกำหนดที่ตรงไหนได้บ้างนะครับ การย้ายไปทางขยะคือการลบนะครับ การเผยแพร่ไปยังเว็บ เราลองคลิกดูครับ เผยแพร่ไปยังเว็บนะครับ เราสามารถที่จะเผยแพร่ไปในรูปแบบของเว็บไซต์ได้นะครับ ก็คือเรากำหนดว่าถ้าสมมติว่าเราต้องการให้มีการดูสไลด์เรานะครับ เราก็สามารถคลิกลิงก์ตรงนี้นะฮะ ไปใช้งานได้เลย หรือเป็นแบบฝังนะครับ ก็คือเอาไว้ใช้กับพวกโปรแกรมอย่างเช่น Moodle ก็ได้นะครับ เราสามารถคลิกไฟล์ตรงนี้นะครับ ไปฝังไว้ในคลิปของ Moodle ได้เลยแบบนี้นะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของการใช้งานนะครับ จะมีเรื่องของภาษาที่ใช้ การตั้งค่าหน้ากระดาษ การตั้งค่าหน้ากระดาษก็คือในกรณีที่ต้องการที่จะเอามาใช้ในการทำงานนะครับ เราสามารถตั้งค่าหน้ากระดาษได้ตามอัตราส่วนที่กำหนดนะครับ ต้องการเป็นเซน เป็นเมตร เป็นพิกเซลนะครับ เลือกได้เลยนะครับ อันนี้คือรูปแบบการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ สามารถเอาไปใช้กับแอปพลิเคชันอื่นได้ เช่น PowerPoint อะไรอย่างนี้นะครับ ต่อมาครับ การตั้งค่าและก็ตัวอย่างพิมพ์นะครับ เราสามารถพิมพ์ไฟล์เอกสารตรงนี้นะครับ ไปที่เครื่องปริ้นได้เลยนะครับ อาจจะใช้เวลานิดนึงนะครับ เดี๋ยวมีการแสดงผลนะครับ นี่เองนะครับ คือการพิมพ์นะครับ เราก็คลิกกระบวนการในการพิมพ์ในรูปแบบที่เราต้องการได้ นี่คือลักษณะของ Google Slide นะครับ ในรูปแบบของเมนูไฟล์นะครับ คลิปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ กับการใช้โปรแกรม Google Slide ครับ สวัสดีครับ